สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกุมภ์ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ เรื่องที่ต้องระวังของชาวราศีกุมภ์นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ผมจะใช้ไพ่ทั้งหมดหกใบนะในการอ่านนะ เดี๋ยวเราเลือกไพ่มาก่อน อ่า ผมสุ่มหยิบมาแล้วนะ หกใบ โอเค ครบแล้วหกใบ อ่า เรามาดูกันใบที่หนึ่ง ตัวคุณต้องระวังเรื่องอะไร ราศีกุมภ์ครับ เรามาดูเลย ระวังเรื่องอะไรหนึ่ง รอนาน อัศวินถือเหรียญยืนนิ่งๆ รออยู่ตรงนี้นะ ระวัง เรื่องที่ต้องการ รอนานๆ อ่า เรื่องที่ต้องระวังนะ การวางแผนระยะยาว อันนี้ต้องระวัง เพราะว่าอัศวินถือเหรียญเป็นการวางแผน หรือมีคนชวนมาลงทุนอะไรที่มันระยะยาว ให้ระวังตัวคุณนะ เรื่องของการลงทุนระยะยาว อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับระยะเวลายาวนาน อันนั้นน่ากลัว ถ้าแบบว่าลง ลงแบบระยะสั้นแล้วได้ผลกำไรกลับคืนมา อันนั้นโอเค แต่ถ้าลงทุนแบบโอ้ยยาวๆมากๆเลย อย่าลงทุนนะครับ มันอาจจะเกิด ผลเสียกับคุณได้ อ่า อัศวินเหรียญการลงทุนระยะยาว อันนี้ต้องระมัดระวังไว้ดีนะครับ ต่อไป สภาพสถานการณ์แวดล้อม สถานการณ์แวดล้อม ระวังเรื่องอะไร สภาพแวดล้อมที่เราพบเจอกันทุกวันนี่แหละ ระวังเรื่องอะไร โอเค แปดดาบ มันเรื่องของอุบัติเหตุรอบๆกาย รอบๆตัว ดาบที่รายล้อมอยู่คือไม่ว่าราศีกุมจะทำอะไรเคลื่อนไหวอะไร มักจะรายล้อมด้วยอุบัติเหตุเสมอ ไปเตะไปชน นะระวังให้ดี แขน หัว หน้า ขา หัว นิ้วก้อย <laughs> ไม่นิ้วก้อยเท้าอะไรพวกเนี้ย คือบอดี้เราอ่ะมันมักจะไปชนไปกระแทกไปโดนไอ้นุ่นบาดไปโดนไอ้นี่ขูด โดนกิ่งไม้เกี่ยว สภาพแวดล้อมระวังให้ดีกันในที่ที่แคบ ให้ระมัดระวังที่แคบอาจจะลื่นหกล้มได้นะครับ เปอร์เซ็นต์มีนะครับ แปดดาบผมเคยเจอคือลื่นในห้องน้ำตัวผมเองนี่แหละ แปดดาบ เจอแปดดาบขึ้นมาตอนแรกก็งงนะ อ๋อ ไปลื่น แล้วหลังไปกระแทกกับประตู อ่า ก็เจ็บมานิดหนึ่ง อันนี้ต้องระวัง ตัวเรานี่แหละ body เรานี่แหละ จะไปกระทบ ไปกระแทก ในสถานที่แคบๆ ชนนู่นชนนี่ ลื่น โอเคนะ สภาพแวดล้อมอันนี้ให้ระวังนะครับ ถ้าไปนอกบ้านก็ระวังพวกกงกิ่งมงกิ่งไม้ อะไรที่มันดูที่แคบๆเนี่ย แล้วต้อง ต้องต้องเคลื่อนย้ายเคลื่อนตัวระวังบางทีบางคนบางท่านไปจอดรถไงแล้วเปิดประตูนิดเดียว ออกไม่ได้ติดติดประตูรถเกี่ยวเรานี่แหละประตูรถขูดกับตัวเรานี่แหละอะไรประมาณนี้ นะครับเรื่องเกี่ยวกับที่แคบๆแล้ว body ร่างกายของเราไปกระแทกไปขูดไปเกี่ยวไปชน นะสภาพแวดล้อมทีนี้เรามาดูในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้นิดหนึ่ง อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เป็นไงเกเรไหม ระวังเรื่องรถอ่าระวังเรื่องยานพาหนะ Chariot มานี่ต้องเป็นยานพาหนะ และอีกอย่างหนึ่งก็ที่ต้องระวังคือบางคนบางท่านเลี้ยงน้องหมาน้องแมวอันนี้ก็ต้องระวังนะ โอเคระวังเรื่องอะไร ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆถ้าเป็นรถเนี่ย ก็คืออาจจะมีเรื่องของสัตว์สัตว์ตัวเล็กๆหมาแมวตัดหน้ารถอันนี้ต้องระวังมันทำให้เบรกกระทันหันตัวคุณอาจจะไปกระแทกกับพวงมาลัยอะไรประมาณนี้นะ อ่าระวังขับรถต้องมีสติ ระวังเรื่องสัตว์ สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยตัดตัดผ่านหน้ารถแล้วทำให้คนตกใจ นะครับผมโอเคในเรื่องของการขับรถแล้วการบังคับ บังคับยานพาหนะทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการบังคับอันนี้ต้องมีสติให้ดีๆ โอเคนะอุปกรณ์เกี่ยวข้องกับยานพาหนะแน่นอน ใบที่สี่ผู้คนแวดล้อมผู้คนแวดล้อมเพื่อนฝูงญาติระวัง ระวังเรื่องอะไร ผู้คนแวดล้อมของเราเขาเขาระวังเขาทิ้ง <laughs> เขาลืมเขาทิ้งเราเพื่อนทิ้งเราญาติทิ้งเราไปไหนมาไหนระวังนะครับเพื่อนทิ้งเรานะ <laughs> อันนี้ต้องให้ระวังดีๆนะครับจับกลุ่มติดป้ายเวลาไปเที่ยวกันอย่าลืมนะครับเกาะกลุ่มไว้แน่นๆนะครับ อาจถูกทิ้งได้นะผมเคยเจอนะครับสภาพแวดล้อมผู้คนเป็นก้าวไม้เนี่ยไปกับกรุ๊ปทัวร์แสดงว่าเพื่อนไปไหนหมดแล้วกรุ๊ปทัวร์ไปไหนเรายังอยู่ตรงนี้อยู่เลยหากรุ๊ปทัวร์ไม่เจอ โอเคนะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับผมถูกทิ้ง อ่าถูกบางคนถูกในเรื่องของตำหนิติเตียนถูกว่ากล่าวเพื่อบุกเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้คนแวดล้อมเป็นพิษเออผู้คนแวดล้อมเป็นพิษก็ได้นะใช้คำนี้ก็ได้นะเพราะว่าบางทีเขาตั้งกลุ่มนินทาเราไม่เอาเรา คัดเลือกเราออกออกจากกลุ่มโดนโหวตออกอะไรประมาณนี้เออถ้าคุณไปยึดติดกับเพื่อนฝูงก็ประมาณนี้แหละแต่ถ้าในหมู่ญาติๆเขาก็จะมีการ เขาเรียกว่าประชุมนินทากันเรื่องเรานี่แหละอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะอืมอาจจะต้องแบบว่าใจเย็นๆใจเย็นๆเงียบได้นิ่งได้ก็ควรจะเงียบและนิ่งทำอะไรไม่ได้หรอกพวกนี้นะ อืม แต่ที่แต่แต่แล้วเดี๋ยวมันก็จบลงมันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่อยู่ที่ว่าใจเราอะ ตอนนั้นอะจะเป็นไฟหรือเปล่าถ้าเป็นไฟเป็นระเบิดก็เรียบร้อยเลยอ่าโอเคนะทีนี้เรามาดูในเรื่องของคนใกล้ชิดพ่อแม่บุตรคนรักคนใกล้ชิดระวังเรื่องอะไร ระวังไม่ได้ดั่งใจ อ่าคนรักไม่ได้ดั่งใจบุตรไม่ได้ดั่งใจพ่อแม่ไม่ได้ดั่งใจ อันนี้ให้ระวังนะทำอะไรแล้วแต่ไม่ถูกใจเรา โอเคเรื่องนี้ที่ต้องระวังโอเคต่อไปใบสุดท้าย คำแนะนำ คำแนะนำเป็นราชินีเหรียญ ดูแลเอาใจใส่ทุกอย่างด้วยหัวใจ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกมา ดูแลเอาใจใส่ มีสติไงต้องมีสติ ดูแลเอาใจใส่ ดูแลเอาใจใส่ตัวเองดูแลเอาใจใส่พื้นเปียกไหม เราต้องสังเกตสังกาเอาเอาใจใส่ทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไง มีสติ นะ โอเคนะครับแค่นี้แหละไม่พูดมากไม่อะไรมากแล้วเอาใจใส่ ดูแลตัวเอง ดูเอาแล้วดูแลเอาใจใส่ตัวเองอย่างใกล้ชิดแล้วก็คอยระมัดระวังคอยระมัดระวังมีสติระลึกได้ว่าทำอะไรอยู่อย่าเผลอเลยอย่าประมาท ประมาณนี้แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆที่เราเจ็บแต่ทีนี้ก็เป็นการเตือนเตือนว่าทำอะไรแล้วอย่าขาดสติ แค่นั้นเองนะครับโอเคจบแล้วนะครับเรื่องที่ต้องระวังนะชาวราศีกุมนะก็ประมาณนี้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่เรื่องรถอาจจะต้องกังวลนิดหนึ่งนะเรื่องรถเวลาขับรถก็อย่าเร็วมากนักเผื่อมีสัตว์อะไรตัดหน้าเราจะได้ควบคุมรถได้อยู่นะส่วนเรื่องแวดล้อมผู้คนเป็นพิษการติดฉินทาอะไรพวกนี้มันก็ห้ามกันไม่ได้เราปล่อยได้ก็ปล่อยปล่อยไป นะไม่ได้มาอะไรกับเรามากมายนักก็ปล่อยไป นะครับแต่คนรักคนใกล้ตัวบุตรมักจะทำอะไรที่ไม่ถูกใจในช่วงนี้ก็อภัย อภัยให้กันและกันอย่าไปคิดมากทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้มันไม่มีอะไรที่ต้องได้ดั่งใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าเอาเราเป็นจุดศูนย์กลางแค่นั้นพอ ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามนั้นแหละธรรมชาติมันก็เป็นไปตามนั้นแหละ ถ้าเราเห็นธรรมชาติเราก็เห็นตัวเรานะเราก็มีความสุข โอเคนะครับจบแล้วราศีกุม ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ